ศาสตร์พระราชา โคกหนองนาแห่งน้ำใจ และความหวังท่านทรงมอบให้พระสกนิกรไทยได้อยู่ร่มเย็น พลิกผืนดินได้กลายเป็นทองเลี้ยงปากเลี้ยงท้องพี่น้องทั่วถิ่น ได้ลงมือทำมาหากินบนแผ่นดินทองของตัวเอง โมเดล โคกหนองนาศาสตร์พระราชาบริหารจัดการดินเกษตรกรมีอยู่มีกินทั่วทุกท้องถิ่นดินดำน้ำใส ป่าไม้จะกลับคืนมาด้วยศาสตร์พระราชาที่ท่านทรงมอบให้ พวกเราประสบนิกรชาวไทยระลึกในน้ำพระทัยน้อมใจสดุดี เกษตรทฤษฎีใหม่พวกเราชาวไทย อยู่อย่างพอเพียง ผลผลิตทำมาล่อเลี้ยงเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเพียงพอ เมืองไทยกลายเป็นเมืองทองพ่อแม่พี่น้องร่วมสร้างร่วมก่อ เกษตรกรรมทำนานแล้วหนอขอเพียงไม่ท้อชาติไทยรุ่งเรือง โมเดล โคกหนองนาศาสตร์พระราชาบริหารจัดการดินเกษตรกรมีอยู่มีกินทั่วทุกท้องถิ่นดินดำน้ำใส ป่าไม้จะกลับคืนมาด้วยศาสตร์พระราชาที่ท่านทรงมอบให้ พวกเราประสบนิกรชาวไทยระลึกในน้ำพระทัยน้อมใจสดุดี พวกเราประสบนิกรชาวไทยระลึกในน้ำพระทัยน้อมใจสดุดี
คนรักแม่ธรณีคือเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช นั่นหมายถึงหัวใจสำคัญของการปลูกพืชก็คือดิน เมื่อดินดีมีความสมบูรณ์แล้ว ต้นไม้จะนำสารอาหารไปใช้ประโยชน์ได้ การดูแลดินทำได้โดยเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน และเพิ่มความชุ่มชื้นให้ดิน อย่าปอกเปลือกเปลือยดิน เราสามารถห่มดินด้วยฟางหรือใบไม้แห้ง เพื่อ ป้องกันการระเหยของน้ำบนผิวดิน เมื่อองค์ประกอบครบจุลินทรีย์ก็จะเข้ามาอาศัยอยู่ในดินทำกระบวนการย่อยสลายดำเนินการไปด้วยดีทำให้ดินสมบูรณ์ องค์ประกอบของดินที่ดีมีดังนี้น้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อากาศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แร่ธาตุ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอินทรีย์วัตถุ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
เป็นข้ารองบาททุกชาติไป มอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า โรยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป